หนาวมากคุณกกอกหนาวยิ่งกว่าที่เราไปอีกอ่ะเย็นมาก เดี๋ยววันนี้ไปซื้อข้าวก่อน <laughs> ทักทายเลยใช่ปะอะไร อะไร <laughs> อะไร อะไร เออพนะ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 โอ้ยนอพะเหลือเฮ้ยฮะฮะเออน่ะพนะพนะเออ <laughs> คนเยอะๆเออหนาวต้นน้อยใหญ่ไปพุ้นบ่หนาวอุตส่าห์ฮูบเสื้อผ้ากันหนาวไปจนฮอดมีแต่หนาว
โอ้
มีแต่หนาวแห้งเฮาๆนี่ซ้ำได
โอ้
เย็นอยู่เย็นพระรามพอดี
เออ
มาบ้านเฮาแบบว่าหนาวแท้
ป๊าดหนาวแท้เด้อ
มะนาวนะมะนาวอยู่เลย
เออ
จุกไว้
เออ
โอ้ว่าอุตส่าห์พอได้ฮุบเสื้อผ้าไปจะว่า
หนาว
เออ
หนาวตลอดเลย
แม่นเนาะ
อืม
มีเฮาเฮาบ้านเฮาซั่นเนาะ
ว่ามื้อวานนี่ล่ะมันเห็นแดดเห็น
โอ
อัน อันไปยังเว็นร้อนนั่น
้ โอ้แสดงว่าหนาว
แต่เก่าก็หันหันพอดีเฮ็ดเวียก
อืมฮะมันมีจักบับมันอากาศมันอุ่นหุ่นบอลเลยเหรอและโอ้ว่า
โอ๊ย อันอุ่นอยู่ยังเว็นบ้านเรานั่นสิอุ่นอุ่นอยู่พอดีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นล่ะ
เออ อืม
แต่ว่ามื้อวานนี่พัดร้อนจนพู้นแหล้ว
เออมะนาวแห้งพี่อยู่เลยพี่
อืม
อยู่แต่พุ่นน่ะมีแต่ว่ากระดอเย็นอยู่ช่วงเช้าก็ช่วยๆมากก็ฮ้อนละได้ปะเนี่ย
เออ มีมื้อวานนี่ร้อน
อืม
ร้อนเห็นเหงื่อเลยมื้อวาน
โอ้
แต่ก่อนนั้นโอ๊ย หั้นพอดีเฮ็ดเวียกคันแม่นเราเฮ็ดเวียก
อืมอืมแม่นพอดีเย็นเนาะให้ไปก้นเพื่อก้นมันเนาะ
อืม อืม บ่แม่นถึงร้อนเกินไป มื้อวานนี่ร้อน
ไป ไปเบิ่งกับข้าวจะไม่แต่เอ็ดเพื่อเหลือกิน
จาก
ขี้คร้านเอ็ดกับข้าวก็ได้มันหนาว <laughs> มันหนาวขี้คร้านแม่นล้างถ้วยสงเช้ามีล้างเลยแล้วมันหนาวเออเออบ่โอ้เออไปแห้งไปไหว้ก่อนจะสุขอยอีอ๋ออืมอืมอืมเออเออเออเขาไปหลายเธออยู่เนาะตาบอกว่าโอ้ยไม่รู้ว่าจะพากันไปนะว่าจะฝากมะพร้าวนะคะไปให้หลานๆหน่อยเนี่ยค่ะถึงกับต้องเดินนะไปซื้อกับข้าวมันหนาวมากถ้าขี่รถโอ้โหเย็นเลยนะคะทุกคนเนี่ยเย็นถึงติ่งหูเลยนะไปดูเลยแกมีอะไรกินเนาะวันนี้มีอะไรที่น่าอร่อยเลยไหมที่อยากกินคืออยากกินแกงบอนนะทุกคนอืม แกงบอนใส่ไข่มะส้มสุดยอดนะแกงขี้เหล็กนะประมาณนี้โอ้วันนี้ไปหาขี้เหล็กมาแกงบ้า เดี๋ยวแต่ขี้เหล็กก็ช่วงนี้ก็หายากอยู่นะเพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้ง มันไม่ค่อยมียอดเท่าไหร่ โอ้ไปแล้วพี่ลี เท่าแก่ลีไปแล้ว เย็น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  หนาวจนควันออกปากนะทุกคน โอ้มื้อนี้ได้พอกิน ได้ลายวันนี้ซุปมะเขือ โอ้
ซุปมะเขือใส่หนังเค็ม
โอ้ไม่มีปิ้งเหรอมีลูกชิ้นใช่ไหมวันนี้
มีลูกชิ้นปิ้ง
เอ้ยนึกว่าอ่อมบอน
ไม่มีอ่อมบอนยังไม่ได้ไปหาอยู่
แกงเพลินได้ใส่ข้าวจองมันแกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้
โอ้เรามาไม่ทันทุกคน
แกงโจงลงวัด
อืม
ซื้อหนังเข้มหลายเลย
มีกระ
ซื้อหนังซื้อหนังงัวเขา
เออผมอุ้มไม่เบ้นกระลายแล้วเนาะ
เออหลายแล้วขายออกไปเรื่อยๆ
อืม
มาอีก
งั้น
ขายแล้วเอามาอีก
อืม โอ้ ลูกพุทราดกมากทุกคนดู โอ้โห เต็มต้นเลยเนี่ย พุทราเล็กนะทุกคนอันนี้ พุทราบ้านๆ สุกเต็มต้นเลย เอาไปจิ้ม พริกผงเนาะ เนี่ยสุดยอด โทษเรือแตง
ได้หาอะไรเธอแหละ
มักข้าวโพด ฮะ
บ่
ไปเลยเอามาอยู่เอามาอยู่ลูกมาเอามา มาเลย
ได้บางคนปิ้งไก่เป็น ได้บางคนปิ้งไก่
เลิกภูมิมาโทษนะเฮ้ย ดำมาโทษมาเลอะนะดำเขาจองแล้วมาโทษนะ เอาถั่วมาหน่อยจ้า
ไม่ชอบคน ไม่ชอบเธออะ หนาวก็ไม่พี่
หนาวเพิ่ง
คือจะจังมันนี้ผัดหนาวก็ละ
<laughs> คือจะจังแต่หนาวแห้งว่ะ
เออ
เฮ้ยไหมเฮ้ย
หัวมีเม็ดมัดละสาวมัดละสิบบ่
อ๋อมีมันละสาวกับมันละสิบบ่
เออไป
เบิ่งดูเฮ้ยเราเบิ่งดูมันละสาวหรือมันละสิบ
มีละมัดมัดละสิบบ่
มันละสิบอืมเอาสองมัด
เอาเอามัดละสาวมันเป็นอะไร
เอาเยอะก็เอาเลยไหมลูก
มันไปเอามัดละสาว
เฉลยเบิ่งดูมันละสาวพิเศษก็มันละสิบอยู่บ่
หรือว่าซ้ำเดียวบ่เหรอ
หรือว่าซ้ำเดียว
ซ้ำเดียวแต่ว่า
โอ้
ที่พันมัดอีก
โอ้ยขี้ขาดมัดอีกภาษา นี่นะใช้งานและกระเป๋า นี่เหมาะมากวันนี้ไปอะไรนะ บ้านฝั่งแดง
ข้าว
โอ้นี่พอดีเลยนะทุกคนยึดเชื่อแม่ไปแล้วแล้วหนาวแรงมาก เอาเฮ้ยเอาไปจ้าเนี่ยรุ่นนี่ ในเศร้ามะสลีเศร้า เฮ้ย
ไหน
มันใหญ่ละเศร้ามันน้อยละปิด
เอามัดเช้าก็ได้นี่
เออมันเศร้านะเขาขี้ข้านมัดอีก
อืมเขาขี้ค้านมัดไว้สั้น
ไป
แม่ขาขี้ค้านมัน
ช่องเลยก็ได้ดิ
นี่มันเท่ากันเลยนะเนี่ย
เอาจ้ะ
ฮะ
เท่ากันเลย
เอาอีบ่พ่อบ่
ไม่เท่ากันก็เอาไหม
มันเท่า
ได้อยี่บ่แตงกวาปะดำ
ไม่ได้
พ่อบ่ส่งมัดเฮ้ย
กินอะไรเยอะๆขนาดนั้น
เออแล้วแต่เฉพาะก็พ่อน้ำมัสลีไหมผมเด้อ ให้ให้ให้ป้าดำคิดเงินมัสลีแน่เศร้าเศร้าสี่สิบ ของพ่ออีกก็เศร้าบ่เป็นหกสิบ
สาวใช่
ฮะพอละ
หกสิบอันนี้เนาะ ตอนสี่สิบ
อืม
แล้วหลายซื้อเขาซื้อน้ำแน่
เขาเราไม่ได้เขาเราไม่ได้กินนะเต้
ไอ้ละ
อืม เออผมมาหมูก็คักเลยน้อย คักอะไรก็คัก โอ้ลาบป่าโอ้ยสักมื้อซื้อป่ามาลาบนะเฮ้ย <laughs> เหมือนกันคนละฟักมาสั้น อืมสามคนสามฝัก
แล้วถ้าไม่ถึงถุงไว้เลยเดี๋ยวแม่ไปอยากกิน
หืม เออเอามาเลยลูกมาจะรีนะกินข้าวกินข้าวแล้วก็ไปเดี๋ยวรถครูมา
ข้าวกำยัง
เด้ไข่พะโล้มันซื้อไข่พะโล้ <laughs> คือจะกินไข่พะโล้
เออไข่มดจะกินไข่พะโล้
เออไข่มดจะกินไข่พะโล้ เออเออเออ พ่อบ่สี่สิบบาทน่ะ
ซื้อเผลอ
<laughs> เอาไปบ้านบางแดงมาเลยเฮ้ยมันมันไปบ้านเฮาได้ เอาอีเซลูน่ะเอาไปเลยเอาไปร้อยน่ะไปน่ะ สี่สิบบาทมันน้อยโพดเฮ้ย ไปโรงเรียนบ้านผังแดงไม่ได้พ่อเอ้ย ไม่ได้ไปโรงเรียนบ้านเราได้
อ้าวนี่
ไปไปรับองคมนตรีเขาบอกอ่ะอ่าจรีก็คือคือแฮวว่องมันคือมีงามบ่มันนี่ <laughs> มันขี้ช่วยแต่เฮานี่ละมา คนกินแฮวว่องนะคนซื้อแฮวว่องแล้วคนกินก็แฮวว่อง คนขายก็ช่วงเรามีว่องแล้วมะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน